ไม่รู้ว่างูหรือปลาไหล พอลงมาดูชัดๆนะปลาไหล ดูตัวมันดิ เฮ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย เมื่อวานก็ได้งูเหลือม ตายคาใส่เลยนะ นี่ เอ้ย พัง ด่านพัง ด่านพัง ไม่รู้ตัวอะไรนะ เมื่อคืนฝนก็ไม่ได้ตกมั้ง แล้วนี่ โอ้โห แสดงว่ามันดิ้นเลยดิ ดูมันใหญ่อะใหญ่มากเลย เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ดูจะชัดดิ เฮ้ย ถล่มอ่ะ ไออันนี้ถึงกับถล่มอ่ะ ดูดิ มีโอ้โหดู ไอ้เชี่ยใหญ่จริงวะ เฮ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเพิ่งแกะเชือกก่อน มาดูดิโชว์ตัวดิ ตัวที่สองนะ ปลาไหลอะ ไอ้นี่ใหญ่กว่าตัวแรกอีก สุดๆเลย นี่ใหญ่จริงใหญ่จริง เอาไปแกะบนฝั่งนะ แกะตรงนี้อันตราย มีเยอะ แต่มันไม่ค่อยเข้ากันหรอกปลาไหลอะ เยอะเยอะเนี่ยในดินทำเนี่ยดึงต้นหญ้าเนี่ยเจอหมดอะ มันก็มีทำรูมั่งอะแต่ว่ามันไม่ค่อยทำ เยอะเยอะปลาไหลเยอะ นานๆทีเข้า ก็มีปีเนี้ยดักมาสามปีอะมีปีเนี้ยปลาไหลเข้า โอเคเดี๋ยวไปแกะกันบนบกนะ โอ้แม่งใหญ่เห็นได้เช้าแล้วนึกว่างูไอ้เหี้ย ดูเลย ได้ปูอยู่ โอเค เดี๋ยวไปจับกันบนบก